แบตอึด 15 เดือน โอ้ มีซิลิโคนแถมให้ด้วย จะรีบไปไหน รองรับทุกสาขา นี่มาดูภายนอกกันบลูทูธเวอร์ชัน 5.3 ความถี่อะไรไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก เรามา unbox กันก่อนนะครับ unbox แกะ ความรวดเร็ว คลิปจะยาวไป เก็บกล่องให้ดีนะครับผม ถ้าเกิดปัญหาหรือเหตุการณ์อะไรก็ยังรับประกันกันอยู่เนาะ เปิดกันเลย ลงมาครับ นี่เอามา ปึ๊บปึ๊บ อันนี้เอาไว้สำหรับ ไม่ใช่ นี่สวยงาม งานดีนะ อันนี้ลายๆไม่ต้องกังวลนะครับ มันเป็นฟิล์มของใหม่อยู่ เราจะแกะออกก็ได้ เปิดมาดูหน่อยสิ นี่ครับ ปึ๊บ โอ้โห เสียงดังฟังชัด ตัวงานทำได้ดีนะ นี่เห็นไหม ทำได้ดีเลย เริ่มใช้งานก็ต้องถอดออกก่อนนะฮะ เอาวางไว้เลย โอเค ซ้ายไปแล้ว เมื่อกี้ซ้ายหรือขวา เมื่อกี้ขวานะ อันนี้ซ้ายครับ ก็ทำได้ดี วางไว้ก่อน อุปกรณ์หลักจะเป็นประมาณนี้ เมื่อกี้เหมือนรู้สึกว่านี่ อันนี้ เขาเรียกอะไร เอาไว้คล้องตรงนี้นะ นี่เก๋ๆไป แกว่งได้อะไรได้ แล้วก็มีเคสให้ เคสกันรอย นอกจากเคสกันรอยแล้วยังมี Type C มาให้ด้วยนะ ชาร์จเร็ว ชาร์จเร็วดี ชอบ Type C เรามาลองแกะหูกันหน่อย เอาละดึงออก วางไว้นี่ เดี๋ยวต้องดูงานดีๆนะ นี่ไล่ขวา อันนี้แหละ ปึ๊บ เล็บซ้าย ไม่มีขี้หูมานะโอเค น้ำหนัก ก็ดีนะ แน่นดี เอามาทีนี้ ตัวเครื่องเอาไว้ชาร์จหูฟังนะ หูฟังก็มันจะมีแบตในตัวอันนี้ก็จะมีแบตในตัวเหมือนกัน นี่อุ้ยโอ้ 100% เลย เนี่ยเหมือนตอนนี้กำลังชาร์จกำลังเอาแบตจากนี่ไปชาร์จที่หู นะครับ นี่โอ้ detect เร็วมาก ปิดปั๊บ สวยงามสวยงามผมชอบผมชอบ ดูเรื่องเคสหน่อย เคสกันรอย ครับนี่โอ้ โอเคโอเค โอเค สวยงาม เรียบร้อยขาวจั๊วะ ก็ดูหลวมๆนิดนึงนะ แต่ก็ดีกว่าไม่มีใส่เนาะ เดี๋ยวต้องยังไง ตรงนี้เหรออ๋อ ก็ดี ขาวสะอาดดี ทำไมเคสหลวมๆ แต่ก็ได้แหละ โอเคให้มันชาร์จไปก่อนเดี๋ยวเรามาลองเสียงกันครับ หรือว่าจบรีวิวแค่นี้นะ เดี๋ยวออกสิ ปึ๊บ โอเค ขอบคุณครับ